ก็อาจจะลงในเรื่องของการ ทานอาหารของลูกค้าบ้าง หรือไม่ก็วิดีโอของอาหารต่างๆบ้างแบบนี้ครับ
ต้องทำอาหารโชว์เนาะต้องกินอาหารโชว์
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ Shopee นะครับ ตอนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของของฝากอาหารแห้งนะครับ ก็จริงๆพี่ๆมี Shopee หรือ Lazada กันอยู่บ้างไหมครับ ตอนนี้ที่ขายอยู่ พอมีบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีอยากแนะนำให้ลองลองทำดูนะครับ เพราะว่าการทำไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าเราต้องมีเวลาที่ต้องมานั่งดูทุกวันนะครับ ในเรื่องของการอัปเดต แล้วก็เราไม่สามารถที่จะตอบช้าเกินสองหรือว่าสามวันได้ ไม่งั้นสินค้าเราก็อาจจะถูกระงับ หรือร้านเราก็อาจจะถูกระงับได้เลย
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าอยากขายจริงๆนะครับ Shopee หรือ Lazada อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ในอนาคตมันขายได้แน่นอนครับ ครับ ก็คือจริงๆส่วนตัวผมอะมีในเรื่องของสินค้าที่ลง Shopee Lazada ของตัวเองด้วยที่ไม่ใช่ของของของฝากของทางร้านหมี่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มแฟชั่นนะครับ อันนั้นอะในเรื่องของกลุ่มแฟชั่นอะเราใช้ใช้เวลามากเลยกว่าที่จะลูกค้าจะติดตลาดนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นช่วงโปรโมชั่นอย่าง สองจุดสอง
อืม
สามจุดสาม แบบนี้ครับ ก็จะขายดีมากเลย แต่เราไม่สามารถที่จะเลือกลายสินค้าได้ว่าเราจะตัวไหนมาลง เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นทาง Shopee กับ Lazada เป็นคนเลือกให้เราในเรื่องของการ flash sale นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราสามารถทำได้ก็จะดี เพราะว่าจะมี พนักงานของ Shopee Lazada ครับเขาจะดูแลให้เราเลยโทรมาหาเราทุกเดือน แล้วก็จะบอกว่าเดือนนี้อยากให้ลงสินค้าอะไรแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีแต่
การเตรียมตัวลงแพลตฟอร์มทำยังไงคะ
ก็จริงๆ อันดับแรกเลยเราต้องมีรูปก่อนนะครับ พอมีรูปปุ๊บเราก็ต้องเลือกว่าเราจะใช้ข้อความอะไรในเรื่องของการที่จะลงอย่างสมมติว่าถ้าเป็นน้ำพริกเราก็ต้องตั้งชื่อน้ำพริกมีสปัมคุณยายเจียนขนาดเท่าไหร่กี่กรัมมีจุดเด่นอะไรสั้นๆแบบนี้ครับ ใช่
อยอะไรต้องมีไหมคะ
อ่าจริงๆถ้าเป็นเรื่องของอาหารจะมีอย.หรือยังไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าลงใน Shopee Lazada เพราะว่าในเรื่องของกลุ่ม
อืม
อาหารบางอย่างที่ไม่มีอย.ก็สามารถลงได้นะครับ อันยังไม่ได้จำกัดว่าต้องมีอย.ทุกตัวนะครับ
แล้วการตั้งราคาค่ะอย่างเหมือนของพี่เองเนี่ย
อืมจริงๆการตั้งราคามันจะมีทริคในเรื่องของการตั้งราคาให้เต็มก่อน
มีข้อ
หรือว่าราคาที่สูงกว่าราคาขายจริง แล้วค่อยไปปรับลดลงนะครับ อันนี้จะดีกว่า มันจะมองเห็นว่าราคาสินค้าที่สูงกว่า แล้วเราลูกค้าก็จะเห็นตัวเลขแดงๆที่มันลดลงแล้วอะครับเขาก็คิดว่าเขาได้ซื้อในสินค้าในราคาที่ถูกลงหรือว่าพิเศษกว่าแบบนี้ครับ
คือเหมือนเหมือนพี่เองในฐานะคนซื้ออะอย่างแรกพอเราหาของเนี่ย เราต้องไปหาราคาที่ถูกสุด
ใช่ใช่
เทียบ
ได้ก่อน
คือ
เทียบ
เออ
จริงๆถ้าในกลุ่ม
ราคา
ใช่
ลูกค้าที่เป็น Shopee Shopee อันนี้จะเรื่องดูเรื่องของราคาเป็นหลักเลย
ใช่
เพราะว่าใน Shopee อะครับลูกค้าจะเห็นเลยว่าสินค้าที่ในในกลุ่มเดียวกันสินค้าประเภทเดียวกันน่ะมีร้านอื่นที่ขายราคาถูกกว่าไหม
อืม
นะครับถ้าเป็น
ใช่
Shopee อ่ะคืออยากให้เราแยกกลุ่มตลาดระหว่าง Shopee กับ Lazada ออกเป็นแบบนี้ก็คือถ้าเป็น Lazada เราจะขายอะไรก็ได้ลูกค้าจะไม่เกี่ยงเรื่องราคา
อื
แต่ลูกค้าจะอยากหาของที่มันไม่เหมือนใครมากกว่าในกลุ่มของ
ม
lazada ครับ
อืม
แต่ถ้า shopee อ่ะจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการได้สินค้าที่ถูกกว่า ครับเพราะว่าเวลาเราสมมติว่าเราเข้าไปดูเสื้อตัวหนึ่งแบบนี้ครับแล้วก็มันจะมีเสื้ออีกหลายร้านเลยที่เป็นรูปแบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
ให้เปรียบเทียบราคาครับอย่างอย่างร้านส่วนตัวของผมก็เจอปัญหาเรื่องราคาเหมือนกันเพราะว่ามีคู่แข่งที่เขาตัดราคาลงไปจากเดิมสมมติว่าเราขายอยู่เก้าสิบบาทแล้วอีกร้านหนึ่งไปขายเจ็ดสิบบาทแบบนี้ครับอันนี้เรื่องจริงเลยเราขายมาเก้าสิบบาทแล้วก็จริงๆเราไม่ได้มีสินค้าที่เป็นของเป็นของเราคนเดียวครับทั่วประเทศก็มีคนที่ขายสินค้าเหมือนเราแต่เราเคารพราคากันในจุดของราคานี้มา
อืม
เจ็ดแปด ปีแล้ว
ใช่
แล้วก็มีอยู่คนนึงเขามาถึงก็ตัดราคาแล้วก็สินค้าทุกตัวเหมือนกันเดะเลยแบบเดียวกันลายเดียวกันแต่ปรับราคาลงอีกสามสิบบาทลูกค้าก็ไปร้านนู้นหมดเลยแล้วทีนี้เราก็ต้องปรับราคาลงกำไรก็จะลดลงแต่ยังไงก็ต้องต้องขายให้ได้เพราะว่าสต็อกก็มีแบบนี้ครับเราก็ต้องปรับราคาลงตามแต่เราอาจจะไม่ต้องปรับราคาลงให้น้อยกว่าเขาก็ได้แต่ให้ใกล้เคียงเพราะว่ามันจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขามองว่าสินค้าที่แพงกว่า สองสาม บาท สี่ห้า บาทอาจจะมีคุณภาพกว่าอาจจะส่งจริงกว่าก็ได้เหมือนกันจะมีลูกค้ากลุ่มนี้ครับว่าเรามีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบจนถึงหกสิบบาทใช่ไหมครับอาจจะเอาสินค้ากลุ่มนั้นนะลงมาในในรายเดียวกันเลยมันก็จะขึ้นว่า หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลูกค้าก็จะเห็นหกสิบก่อนแล้วเขาก็คลิกเข้ามาดูแล้วก็ไปเลือกสินค้าเขาก็อ๋อรู้แล้วว่ามีสินค้าที่แพงกว่าหกสิบด้วยเขาก็จะมองหาสินค้าที่ประมาณหกสิบบาทแบบนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ขายได้เหมือนกันครับ ใช่
แล้วสินค้าที่เราลงในแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะมันมันยังไงมันถึงจะทำให้มันดีดขึ้นอยู่ข้างบนได้อะค่ะ
อืมจริงๆมันต้องใช้เวลาครับหรือไม่ก็ต้องลงโฆษณาแต่ผมมองว่าการที่เราซื้อโฆษณา shopee หรือ lazada ครับอาจจะไม่ได้มีผลก็ได้เหมือนกัน
อืม
จริงๆมันต้องใช้เวลาหรือว่าอาจจะต้องหาสินค้าที่ไม่เหมือนเพื่อนมาลงบ้างเพื่อให้ร้านเรามียอดขาย
อืม
ครับเพราะว่า shopee lazada ลูกค้าจะดูเรื่องของยอดขายเป็นหลักเลยว่าสินค้าชิ้นนี้เคยขายแล้วกี่ชิ้น
ขายได้กี่ชิ้นเคยขายยังใช่ค่ะ
ครับถ้าสมมติว่าสินค้าชิ้นนี้เคยขายได้ศูนย์ชิ้นลูกค้าก็อาจจะไม่ซื้อก็ได้
ใช่ เขาก็ไม่ซื้อ ใช่
แต่ถ้าในร้านเราอ่ะมีสินค้าชิ้นอื่นที่มีการขายแล้วลูกค้าก็จะอาจจะมองว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่เขาก็กล้าซื้อครับ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าทั้งร้านเราเป็นศูนย์หมดลูกค้าก็อาจจะไม่กล้าซื้อก็ได้
อืม
เราก็อาจจะต้องให้ญาติหรือให้ใคร
ต้องเอฟ ของเองไหม
ช่วยซื้อ
ช่วยซื้อก่อนใช่ใช่อาจจะต้องลงทุนในตรงนี้บ้างนะครับถ้าเป็นร้านใหม่
อ่าเพื่อการรีวิวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็คือต้องมีการซื้อจริงใช่ไหม
ต้องมีการซื้อซื้อจริงครับเราก็อาจต้องต้องควักค่าส่ง
อ่า
ใช่อาจจะส่งของส่งกล่องเปล่าส่งซองเปล่าไปก็ได้แบบนี้ครับ
เทคนิคเทคนิคใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นร้านที่มียอดขายอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้